เข้ามาสู่คู่มือในคลิปที่2นะครับ คลิปแรกเนี่ยเราทำในส่วนของหน้าบ้านนะครับ หน้านามบัตรของเราเนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนจะสวยงามหรือไม่สวยงามเนี่ยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะมีการสอนทำแอปให้สวยอีกทีหนึ่งนะครับ การเลือกภาพต่างๆนะฮะ ดังนั้นตรงนี้เราผ่าน เรามาคลิปที่2เนี่ยเรามาดูเรื่องรายการอาหารนะฮะ เราแตะเข้าไปรายการอาหาร ของเราเองตรงนี้นะฮะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เสร็จก่อน ถ้าเราไม่เปลี่ยนให้เสร็จ ร้านเราจะไม่ได้เข้าไปอยู่ใน Directory คนเขาจะหาร้านเราไม่เจอนะครับ คือเรียกว่าติดอยู่แค่ปากทาง เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนรูปตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ คุณต้องใส่สินค้าของคุณเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะใส่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนรูปมันจะมีความสำคัญอยู่นะครับ ถ้าคุณไม่เขียนราดหน้ายอดผัก ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นก็แตะมาที่ดอกจันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ราดหน้ายอดผักแล้วก็กดบันทึก อันนี้เราเข้าใจเหมือนกับหน้าแรกแล้วนะครับ ราคาก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ราคานะครับ ลูกค้าก็จะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วระบบคำนวณ มันก็จะไม่บอก มันก็จะไม่คำนวณให้นะครับว่าลูกค้าต้องโอนเท่าไหร่ มันจะเป็นเรื่องยุ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงต้องบอกว่าขอให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆนะครับ คุณต้องตรวจสอบด้วยตัวเองด้วยนะครับ สมมุติคุณจาก 50 บาทเนี่ยคุณใส่ไป 35 บาทอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็สั่งเขาก็จ่ายแค่นั้น อย่างถ้าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ คุณไม่ใส่ชื่อสินค้ากับไม่ใส่ราคา มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับอาหารคุณเนี่ยคุณลบออกนะครับ ลบออก ส้มโอ ส้มเขียวหวานลบออก อันนี้ที่คุณไม่ได้ขายลบออก ปรากฏว่าคุณมีของที่คุณจะขายเพิ่มนะครับ คุณก็มาแตะเพิ่ม แล้วคุณก็เปลี่ยนรูปตัวนี้เป็นรูปของคุณนะครับ คุณก็มาเลือกว่าคุณขายอะไรนะครับ สมมติว่าคุณขายอันนี้ด้วย คุณก็ใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นยำปลาหมึกนะครับ ผมก็จะต้องมาใส่ตรงนี้นะครับว่านะครับยำปลาหมึกนะฮะก็ใส่ไปนะครับยำปลาหมึกนะฮะยำปลาหมึกก็กดบันทึก เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นยำปลาหมึกแล้วผมก็มาแตะราคานะครับ ผมก็ใส่ไป 50 บาท ผมก็กดบันทึก เห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเฟือง ตอนนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยเมื่อเขาเปิดใน Directory เขาจะเจอร้านเรานะครับ แล้วก็รู้ว่าเราขายอะไรบ้าง ตอนนี้เราเริ่มทำความเข้าใจนะในส่วนของการใส่รายการอาหารแล้ว คลิปนี้สั้นๆ เอาจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปที่ 3 ว่าวิธีการที่จะรับออเดอร์ทำอย่างไรนะครับ